จ้าเขียดเอียง
พี่น้องเอ้ยนี่
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า อันนี้นะ เหลือแต่นุ่นมันน้ำมันนะเพิ่นพายสลอยกินแก้ซ้ำแก้บวม
อันนี้บอยสิให้พ่อน้องเมยใส่ไอติมให้พี่น้อง
อากาศร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วพ่อน้องเมยไปขายกะแลมพี่น้อง เพิ่นกำลังขูด ใช่ละบ่าวใส่ให้ สิเอากะแลมใส่นี่บ่
แม่น
ใส่ให้อีแม่แหน่
อืม
จอกหนึ่งเด้อของอีแม่นะ
อืมเอาเป็นเจาะเนาะให้แม่เนาะ อย่ามัน
เออแล้วแต่ ก็ได้ซ้ำกันคือเก่าแล้วแต่แล้วแต่จะซื้อ
นี่ ไป
โอ้ยเครื่องดังนี่ก็ได้พี่น้องเป็นเศร้าจักเทื่อ
นี่ใจปลากระเล็มนะพี่น้องสบายดี
คนอื่นเฮ็ดคือหายไวแท้เอื้อยกินได้เยอะกะแลมเอื้อย
เอ้ยกินอยู่ เอาไหมไอติมมะพร้าว
กินได้แต่กระบวยเดี๋ยวพ่อ เมื่อก้อนกินแล้ว
ไป
ไป
หายใจไม่ออก
พอน้องเมยไปขายกะแลมอีกแล้วพี่น้องหรือว่าไอติมนั่นเองเนาะ
ไปสองมื้อหรือสามมื้อเลย
สามมื้อเบิดอยู่ละบาทแต่ละมื้อนะ
บ่เบิดวานนี่เบิดอยู่
สองมื้อเบิดครั้งหนึ่ง
สองมือ
สองมื้อ
เออ
ยังบ่ทันห้องแห้งผัดบ่ได้ออกแต่เช้าแน่ข้าวเวียก
เปิดชีวบักโมแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปแน่สิอ่านนะ อ่ะทำได้ ทำได้เอ้ย สบายดีพี่น้อง
ฝากอุดหนุนด้วยจ้าพี่น้อง มีคนฮอดอยากถามซื้ออันสูตรผู้ใดนี่นะ
เอาอันสิบ
อันสิบ
เนี่ย พอกินแล้ว
ไปบรรณพอง
อยาก
มันแซ่บ
อยากเรียนสูตรว่าขายเท่าใดเนาะพ่อน้องเมยขายเท่าใดพี่น้องมีคนอยากถาม
อยู่ตีกันกับลูกค้าเลยนะ ข้าบอกนิดนึงเอานิดนึง บ่ได้ยินข้าบอก
มีคนถามซื้อสูตรเนาะ
คนอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลอยากได้สูตรนะ
เอาเตรียมมาพอ
ค่อยเนี่ย คนนะอยู่กรุงเทพมันจะว่าพ่อแม่เขาขึ้นมาอยู่บ้านหรอเจ้าใส่พ่อแม่เขาเวทอยู่บ้าน
บ้านไหน
อีจุกนี้
จุกไหน จุกนี่นะ
เออ
โอ้มันคืออยู่เฮือนเดียวกันแท้
บอแต่เพิ่นน่ะอยู่กรุงเทพพุ่นว่าเพิ่นอยาก เขาถามสื่อสูตรนะพี่น้องว่าเท่าใดเท่าไรก็บ่ฮู้เนาะ
แล้วแต่ว่ากินลิขสิทธิ์
เออก็เลยไปปรึกษาพ่อน้องเมยก็ไปถามเราก่อน
ขายยากบ่ได้มันไกลกัน
มันเหี่ยได้ไปไปสุดรถ ดูดีๆเด้อ
มันใกล้กันเขาคล้ายหาบ่ได้เนาะ
ไป
อ้าว
อยู่บ้านเดียวกันนี่พี่น้อง
ใส่อันนี้ให้เลยนี่
แต่ว่าเขาก็ทำงานอยู่กรุงเทพ แต่เพื่อเมื่อหน้าเมื่อไหร่เขาบ่อยากมาอยู่บ้านบ่เนาะคือจังซี่เลย
โอ้ยใส่อันนี้กินเลยพี่น้องอันนี้เอาไปให้แม่หนึ่ง
เขาก็บอกเขาบ่ได้ขายก็ได้เพราะว่า ถ้าแม่นขายให้เขาก็มันใกล้กันเนาะล่ะบ่าว
ว้ายไปเขาขึ้นมาหั่น
เออ
กับ
เขาสิเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเบิดปีบ่ล่ะ
บ่แล้วพอเฒ่าก็ต้องไล่เอาให้คุ้มแล้วแหละเผา
คุ้มบ่ได้
เจ้าซื้อเท่าใดนั่นน่ะ
บ่ได้บ่ได้มาถือเขามาเฮ็ดแข่ง
โอ้เฮาขาดรายได้อยู่แล้วนี่ถ้าซ้ำตัดอาชีพเฮาเลยแหละนี่นะ
แม่นแล้ว ทำบ่เอาแผ่นทรายแพง
ขายให้แต่ทางอื่นพี่น้อง
เนาะ
ต่างเมืองต่างแขวงจังซี่เนาะ ขายให้ได้อยู่
มาจุก้นกันโคตรให้นอนบ่
ในบ้านเดียวกันเนี่ยบ่ได้ขายเด้อสูนั่นเนาะ
อ้าว
นี่ได้เลยพี่น้อง
สิบบาทนี่มาให้หลายแท้
ให้ร้านซะให้ร้านเคยกิน
<laughs> ผู้ซื้อก็ซื้อเศร้าบาทเอาเฮงๆมันๆเด้อ
ได้ ว่า เฮงมันมัน
โอ้ย
มื้อที่สามบ่ละเปล่า
บ่ได้อีก
แมน
มือที่สามพี่น้อง
โดยโดย
อ่ะ ละเปล่าเลาะฮอดบ้านใดนี่
น้ำพอง
นะพอง
วันแล้วก็ค่ำแล้วจะได้ไป ไปแค่นี้บริขายยันลงน้ำพองครับ
หกคูณสิบเอ็ด
มันแดดพี่น้องมันได้ขายดีอยู่เนาะ
เออนี่มีงานพี่น้องบ้านใกล้กันนี่
อากาศมันร้อน เออบรรณคำพี่น้องอุ่นบรรณคำบ่อนน้องเมยไปเข้าโรงเรียนน่ะ
มีงานแล้วก็คักแล้ว
ช่วงนี้ต่ำก็
ฮ้อนเด้
เขาบ่ได้รับไปขายอีกบ่ละบ่าวลุงขายขายอยู่ปีนี้
ลุงไทยเหรอยังยากเรียก
เออ
บ่ทันแล้วเรียก
แต่ละคนก็ บ่ว่างพี่น้องเอ้ยอยู่กับหัวกับสวน พอน้องเมยก็กวาดสิแล้วโหดบักโมก็ต้องไปขายกะแลมอีก
ฮดมังโม่กับห้องกันแล้วเมื่อกี้นี่
<laughs> จนเสี่ยง
แล้วแล้วก็ขึ้นจิบ่ได้กินฮอตข้าวเที่ยง
ยายปั้นให้บ่เนี่ย
ฮะ
ยายปั้นให้บ่กะแลม
เออมามื้อแรงแล้วก็เฮ็ด
เฮ็ดยามมื้อแลงแม่น้องเมยเฮ็ดให้ กว่าสิแล้วก็พี่น้อง
เฮ็ดเท่าไรนะ
แปดโมงเก้าโมง
จักได้บาท
เฮ้ยเอาไปรถแล้วเปล่า
บ่ดอก ขนาดจังใจ
หายกันกับกะแลมเลย
ขอกินกะแลมเถอะนะ
เฮงๆปังๆจ้าพ่อน้องเมยไปขายกะแลมแล้ว
เอาไปเลยแล้วขอกินกะแลมน้ำ
จักที่ซื้อให้ยังเอาไปรถ
ไปแล้วแลกเปลี่ยนกะแลม
เอาไปรถแล้วเปล่า
เอาไปรถตาเอาไปรถ
จากราคา
เอาจักไม้ลูก
แล้วขอ ขอกินกะแลม
ผ่านไหมผ่ามันเอาแพ้มาส่งให้
พระแพ้เสร็จนะ
เออลืมแพ้
นี่พี่น้อง กะแลม เจ้าแรกเจ้าแซ่บที่สุด
จะกินข้าวเที่ยงแล้วล่ะซาลาเปา โอ้ยช่วงนี้ก็สิเป็นอัน เอื้อยเด้อพี่น้องตำถาเนาะ
เอาเพชรอยู่เลย
ตำมะฮุ่ง บ่นั่งบ่ตูบเลย มันขี้ฝุ่นเนาะ
ไปนั่งตูบได้เด้อ เจ็ด
ต้องไปซื้อผ้ากันแสงมาขังหน่อย
แม่น ทางขางพุ่น
เออมัน แดด ลูกค้าก็เมื่อวานได้ขายจักโคกเอื้อย
สามบทหรือสี่นี่แหละ
สามสี่โคก
ลืมละ
อืมกะแลมอีเมลสิเปื่อยแล้ว ตอนแรกเขาถูกแข็งแบบ
อืม
อีเมลบ่อยู่อ่ะอีเมลใช่ก็
แล้วไปกินเก่งน้ำไหม้ไปกินซุ่ม เอื้อยตามถาพี่น้องส่วนนี้เป็นแม่ค้าจ้า ลูกค้าเพิ่นก็มาเรื่อยๆเนาะ มากินอยู่ร้านเด้เขาเลิกโรงเรียนตอนเที่ยง
เพื่อนเราได้ขายเก็บไว้แค่ผม
อ้าวแม่ค้าหาอิหยัง
เอาเจ็ดมือด้วยครับเป็นฝ่ายยุ
บ่เว้นนะ
เด้เอื้อยมักพริกแห้งนะแล้วเรื่องเราก็สิไวแหละพี่น้องชะลอตอนทำอิฐกันแนวนี้ยังกะเวอหน้ากะเวอหลัง เขาสร้างตำป่าน่ะบางทีก็บ่ได้ใส่อัน มักถั่ว มันสิมีมักถั่วแล้วก็มีอัน ถั่วลิสงหั้นนะพี่น้องใส่นะบางทีก็ลืมนั่นลืมนี่ แบบมันหลายอย่างใส่ได้เฮายังบ่ลืมแล้วเฮาก็ลืมเองเฮาอะ ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น มันบ่ค่อยลมแล้วขี้ฝุ่นมันก็ มันจึ้งอยู่ มันบ่ไปบ่มาพี่น้อง บาดนี้รถอันขนดินน่ะก็ มื้อหนึ่งสี่ เออสี่คันมื้อหนึ่งจะแม่นจักลบ
โอเคโอเคมือแรงมือแรง
คุ้มเนาะตักไอติมให้ได้ทั้งน้ำดื่มได้ทั้งถุง
<laughs>
แล้วอัน
คือสิได้แม่อยู่กูมืออีดอกบอก
ขนาด
เปิดถาซ้ำสลอยอันนี้เนาะพี่น้องโอ๊บกิน
มันเป็นตำทะเลพี่น้อง มัน ตำทะเลจากเซฟเลี้ยง <laughs> เงียบเปยเลย
ความแซ่บต้องให้ลูกค้าซีมเอาเอง
เงินว่าความแซ่บพี่น้อง
มักรสใดกะ มักรสใดกะตามให้ตามนั้น ปรุงให้เพิ่มได้
อันนี้จัดจานโดยเซฟเลี้ยงนะพี่น้อง เอ้ยบ่ได้เอิ้นเอิ้นเอิ้นเลี้ยงเนี่ยเนาะเอิ้นปลาเลี้ยงเนี่ยเนาะ <laughs>
ยังกำลัง
ลูกค้าสั่งตำทะเลพี่น้องอย่างเดียวนี้เลย แม่นอยู่
ฮะ
ตำโคกเดียวนี้
แม่นตำครบแล้ว
เดี๋ยวสิเอาไป ไอติมพอน้องเมยพี่น้องมาให้อีแม่
อืม
จนเปื่อย
บ่วงดอกสดเนาะ
แล้วบ่อยู่บวงในลังน่ะ
อืมจ้าสวัสดีพี่น้อง
ในบวงในลังใช่ไหม
แซ่บผ้าเนาะ
อืม
แซ่บผ้าบ่อยนะ
เออ ไอติมมะพร้าว แซ่บแล้วนะ
แซ่บ
พอน้องเมยไปขายไอติมพี่น้องสองมื้อ จึงได้เบิดถังหนึ่งเนาะ
อืม
ถ้าช่วงยามร้อนแห้งๆน่ะมื้อละถังพุ่นละเพิ่นได้ขาย
ต้องเอาขวดมะพร้าวใส่ยังแซ่บเนาะ
เนี่ยมันแซ่บ อืม ขวดมะพร้าวใส่น้ำ ดูสดไปนำ ไอไอติมมะพร้าวเนาะพี่น้องแซ่บ แม่ค้าได้ขายสามครกเลยพี่น้องตั้งแต่เช้ามานี่ ลูกค้านั่งกินก็สั่งเพิ่มอีกบ่
แม่น
อันนี้เป็นตำมัน ตำป่าบ่
Yes หอมเปรย์บ่แม่นเบิดแล้วบ่จักในถุง
คือว่ายังมี
จัก
อืม แม่ค้าเฮ็ด จักแบบสดๆเลยบ่นี่
ซักไว้โดนหลายก็ขม สามมื้อไปละขม
คันเราจักไว้แล้วมันอยากขมพี่น้อง จักไว้หลายอะคันมันบ่เบิดน่ะปะไว้ข้ามมื้อมันขม มันเป็นนำบักหุ่งนำ
รอมาซิมึงเอารสใด
น่ะ
นะ ซิมึงดู
มาชิมมาเด้อลูกค้ามักรสชาติใด
มักรสชาติใด
เสร็จแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นตำป่าเด้ ตำป่าครกเท่าใดเอ่ยตำป่าห้าสิบ
ห้าสิบ
ตำป่าห้าสิบพี่น้องตำมั่วนะสี่สิบเนาะ
หาเพื่อน ห้าสิบทั้งสอง สี่สิบคือตำมาม่า
สี่สิบคือตำมาม่าหรือว่า ตำไวๆนั่นแหละ แซ่บสุดขายดีสุดก็สิเป็นตำ ตำทะเลกับตำหมี่อะ แล้วก็ตำป่าพี่น้องเขาเจ้ามักสั่งเนาะ โอ้รถแก่เขาเจ้าสิเอาไปบุญนั่นเนาะ แต่ละมื้อก็พอได้ขายอยู่พี่น้องเอื้อยเราตำก็ประมาณสี่ห้าครกนี่แหละแต่ละมื้อ ส่วนมื้ออื่นน่ะเราสิบ่ค่อยปิ้งหลายเนาะ เพราะมื้ออื่นมันบุญบ้านอันใกล้เด้พี่น้องบ้านนานาพวกนี่เนาะนาคำนาพวก บ้านบ่าวเอื้อ ก็เลยว่าสิบ่ปิ้งหลายขายเนาะปิ้งไม้สองไม้เนาะ สิปิ้งอย่างละไม้สองไม้ขาย กับข้าวสุก คันมีบุญยามใดล่ะลูกค้าเงียบเลยเขาเจ้าไปบุญเบิด ก็เลยว่ามื้ออื่นสิปิ้งแล้วไม้สองไม้พี่น้องอย่างละไม้สองไม้หมูปิ้ง คันบ่ผ่านนั้นมื้อบุญไปจักสองมื้อเนาะลูกค้าจั่งสิมาซื้อปกติ
จ้า ห้าสิบ
อันนี้แปดสิบบาท
ขอบใจ
เอาตำยังก็นั่งคุณโต
ตำมะฮุ่ง
ตำหุงเนาะ
มากมากรอกกี่ร้อย
ตำหุงสามสิบบาทพี่น้อง
มากรอกใส่ เปล่ากระแป้งให้เอื่อยนะ
อ่า โอเคเดี๋ยวไปเอากระแป้งแป๊บนึงลูกค้าบางคนเขาเจ้าก็บ่เอาใส่มะกอกเด้อพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็บ่มักใส่มะกอก ก็ต้องได้ถามลูกค้าเนาะ บางคนก็ใส่ถ้าตำบักหุ่งน่ะสิมีกระแป้งใส่ให้นำ ผู้บ่มักก็บอกเนาะว่าบ่ใส่ เปลี่ยนเชฟใหม่ แต่ก็อร่อยคือเก่าพี่น้อง เนาะเริ่มชำนาญแล้วเนาะ
ยังหลงอยู่เด้อ
<laughs> ลงเยอะ
โห
จักมื้อแล้วเจ้าเปิดมา หกมื้อแล้วเนาะเอ้ยหกเจ็ดมื้อเนาะ เอื้อยอันเปิดร้านมาประมาณหกมื้อแล้วพี่น้องมื้อมื้อวานมื้อซืนนี่นะเพิ่นปิด เพิ่นปวดแขน
มือใดบ่สบายก็เออเลยกับลืม
มื้อใดก็เลิกเอื้อยแล้วก็ปิดเนาะเราเมื่อยเราอั่นกล้ามเนื้ออักเสบมันยังบ่เซา อยากให้ปิดเพิ่นก็บ่ปิดเพิ่นว่าอยากขายลูกค้ามาถามหลาย บาปลูกค้ามาถามชื่อแล้วมา เลย บ่ได้กินเนาะ นี่เป็นตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งก็ครกสามสิบเนาะ จากยี่สิบบาทได้เพิ่มเนาะเพราะมัน มันบ่ได้ทุน ซื้อบักหุ่งก็แพงนะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ไว้พ้อกันหน้าเด้อเนาะมื้ออื่นก็สิปิ้งของขายบ่ค่อยหลายดอกเพราะเป็นบุญบ้านใกล้ในบ้านบ่าวเอื้อ อ๋อก็สิพอปิ้งไว้ขายให้ลูกค้ามาเอาเนาะ ปิ้งไม้สองไม้เนาะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีให้แม่ค้าเพิ่นตำซะบัดนี้ <laughs> จักผู้ใดมาพี่น้องเอ้ย ร้องเพลงมาแต่ไกลย่างมาแต่ไกล <laughs> มาแต่ไสเนาะแม่เฒ่า <laughs> สุเจ้ามาแต่ไส อ๋อมาแต่ร้านแสงจันทร์พี่น้อง สบายดีพี่น้อง